ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบเอ็ด ข้าพเจ้า นาย Suchat L.401 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi.
ทัสสะหิจะโลกธาตูหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปะสังกะเมยามะอุปะสังกะมิตวาภควันโตสันติเกปัจเจกคาถา ภาเสยามาติอะทะโขเทวตาเสยถาปิ นามะภะละวาปุริโสสามิชิตังวาพาหัง ปาสะเลยะปาสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเท เวสุอันตราหิตาภควะโตปุระโตปาตุ ละหังสุอะทะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอักถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมะโยปวนะสมิงเทวกายาสมาคาตา อาคะตัมหะอิมังทะสมะยัง ทักขิ เยวะอะปาราชิตะสังคติ อะทะโขอัปปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตันตระภิกขโวสัมมาทะหังสุจิตติอัตโนอชุกะมะกังสุ สารทีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานิลักขันติปฏิปตา อะทะโขอัปปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปาลีขัง อินท คีลังอัน หะ หัจจะ มะเนชา เตจะรันติสุทธาวิมาลาจะคุ มะตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะทะโขอัปปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคะเตเสเอนะเตคะ มิสันติอปายะภูมิงปาหายะมานุสังเทปหัง เทวกายังปริปูเรสันสิตีติอะทะโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทะ สะสุโลกธาตูหิเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะเยปิเตภิกขเวอะเหสุงอ ตีตะมันทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมภิภควันตานังเอตปะละมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุง เสยถาปิไมหังเอตะละหิเยเป เตภิกขเวภวิสันติ อนาคะตะมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิติ ตะยิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาถสาธุกังนะมะนะสิกะระโถภา สิสามีติเอวัมพัน เตติโขเตภิกขุภควโตปัจจะโสสุง ภควาเอตทะโวจะ สีโลกมนุกะสามิยถาภุมมาตะทัสสิตาเยสิตาคิริคะพลัง ปัทธิหตตาสมาหิตาปุถู สีหาวะ ละลีนะโลมะหัง สาภิสัมพุโน โอทาตมะนะสาพุทโธวิปสัน นะมะนาวิลาพินโย ปัญจสเตยตวาวะเนกาปิละวัฏทะเว ตะโตอมันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถะภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุท ธัสสะสารสนังเตสัมปาหุตุละหุยานังอะมะนุสา นะทัสนังอเปเกสตะทะมัคขุง อะหันสะอัฏฐสตะลิง สะตังเอเกสหัสสานังอะมะนุสานะ มัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสภา พุทธาอะหุงตันจะสพังอภิยายะ วะวะขิตวาจักขุมาตะโตอามัน ตยะสิยิสัทธา สาวเกสารเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เยโวหังกิตติ ตะยิสามิคิลาหิอนุปุพโส สัต ตะสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิละวัตถวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสามีติงวนัง ชะหะสหัสสาเหมะวะตายะขาอานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสามีติงวนัง สาตาคิริติสหัสสายขาวานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสามีติงวนัง อิเจเตโสหสะสหัสสายขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกามุงภิกขุนางสามีติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสามีติงวนัง กุมพิโลราชะขะหิโกเวปุระสะนิเวสนัง พินโยนังสัตตะสหัสสัง ยักขานังปะยิลุปาสติ กุมพิโลราชะขะหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุลิมันจะทิสังราชาทัตตะรัตโถปสาสติ ขัทธพานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสามีติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุโตตัปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายันสสิโส ปุตาปิตัสสะพะหโวอินทมานะนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสามีติงวนัง ปัญฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสามีติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายสสิโส ปุตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสามีติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตะรัตโถทักขิเนนะวิลุหโก ปัญฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาจะสะมันตุจตุโลทิสา ทะทะละมานาทะทันสุงวะเนกาปิละวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสทา มายากุเวทุเวเนทุ วิทูจะวิลุโตสหะ จินทโนกามเสโถจะกินนุมันทุ นิมันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตะเสโนจะคันทัพโพมโหราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัชสา เอเตตันเยจะราชาโนคัทัมพาภะ สหราชุพิโมทมานา อภิกามุงภิกขุนางสามีติงวนังอะถาคูนาสภานาคาเวลา เวสาลาสห สัตชกากัมพะละสตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตะรัฏฐาจะอาคูนาย สัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสห สาหรันติทิพาทิชาปะ หิวิสุทธจักขูเวหาสะ สาวนะปัจฉะปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังภคะ ยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจะหิอุปวะ ยะยันตานาคาสุปนาสารนะมัง กังสุพุทธัง ชิตาวชิระพัหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตา ภาตโล ลาส วัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหา พิสมาอสุราธานะเวคานะ คาสาเวเปจิตติสุจิตติจะปะหา โท นะมุจีสหสตัญจะปริปุตตานัง สัพเพเวโรจะนามกา ส สันไนหิตวาภะลิงเสนัง อาหุพัทธมุปาขมุง สยะ โยธานิพันพันเตภิกขุนังสามีติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีเตโชวายโยจะทัมขมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสา สหเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน เทถะเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอะสมาจะทุเวยะมาอัจจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตา สุริยันสูปนิสาเววาสุริยมาคูปุลักขิตา นะขตานิปุลัก ขิตวาอาคู มันทภละหกาวะสุนังวาสโนเสโถ สัก สักโกปาคะปุริทโท ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยุสติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวนัง อะทาคูสะเหภูเทวาชะละมะ คิริขาลิวะอริถาสกาจะโรชาจะอุมาปุพพนิ ภาสิโนวาลุโนสหธรรมาอัจจุตาอะเนสกา สูเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสนะ เนสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามีเต็งวนัง สมานามหาสมานาอานุสา มานุสุตตมา คิถะปัทุสิกาอาคูอาคูมะโนปทุสิกา อะถาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปะละ คามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวนัง สุกากะลุมหาอรุณาอาคูเว ขะนะสาสหะ อาทาตะคะยะหาปาขโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สะทามันตาหาละกะชามิสากาจะยะสสิโน ทะนะยังอาคาปชุโนโยติสาภวิสันสติ ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวนัง เขมิยาสุ สิตายามาทะทะกายะจะยสัสสิโน ลัมพิการรามะเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมาละตะโนอาคูอะทะอะทาคูปาละนิมิตาทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน โพโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวนัง สัทเถเต เทวนิกายาสัพเพนานันตวันนิโน นามันวะ นะวะเยนะอันคัจชุงเย จันเยสทิสาสหปะวุทะตา ชา มัคคิรังโอคะติ นะมะนาสวัง ทักเขโมขะตะรังนาคังจันทวังอาสิตาติตัง สุหะระ หะมะปนัตโตปุตาอิปิโตสหะ สะสังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหสะพะละหะมะโลกานังมหาพะละหะมาพิตาทติอุปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโส ทะเสเตอิสราอาคูปันเจวะสะสัสสันติโน เตสัญจะมะชะโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันตาสินเทเทเวสะ พะละหะมะเก มาละเสนาอภิกามิปันสกะหันสะ มันทิยังเมเอถะหะคันหะทะพัทธะทะ ลาเคนะพันธวัตถุโม สมันตาปริวาเลนะมาโวมุนจิตะโกจินัง อิติสัทธมหาเสโนกันหะเสนังมะ อะเปยะสะยิ ปานินาตาละมาหัจจะสารังกันตะวานะ เกละวังยะถาปาวุสโกเมโคธานายันโตสวิชุโก ตะสาถาโถปัญจวัติสังกุโลอะยังอายะวัง วะเส ตัญจะสัพพังอภิยายะวะขะ คิตะวานะจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาเสวกาสารเนระเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เต อะจะอาตปะกะมะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะลาเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิภิ ชะยุงสัพเพวิชิตะขะสังฆามา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเต ชะเนสุตาติ